ทุกอย่างที่ที่มันมันมันมีความรู้สึกมันเกิดมาจากตัวเองตัวเองตัวเองเนี่ยก็ปล่อยมันเกิดเองดับเองเกิดเองดับเอง มันจะเห็นได้ไหมไม่ใช่เอาตัวเราไปดูนะ ปล่อยให้มันเกิดเองดับเองเกิดเองดับเอง มันเป็นสังขารนะเป็นสังขารปรุงแต่ง มันไม่ได้เป็นตัวเป็นตนจริงๆหรอก
ก็ต้องปล่อยมันเป็นธรรมชาติไม่ต้องไป
เพราะธรรมชาติมันก็เป็นอย่างนั้นแล้วไม่ใช่เราเป็นคนปล่อย คือมันคือธรรมชาติธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น ธรรมชาติสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา ยังกิจิสมุทยะธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นมาในใจอ่ะ แม้แต่ร่างกายเราทั้งหมดและรูปนามขันธ์ห้าเนี่ย จากในโลกนี้ไม่มีแล้วก็มีเราขึ้นมา แล้วก็ดับกลับคืนไปสู่ความไม่มี ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เป็นตัวเองตัวเองตัวเอง ออกไปจากตัวเราเราเราทั้งหมดพอใจไม่พอใจถูกใจไม่ถูกใจ ดิ้นรนค้นหาพยายามพยายาม ที่ออกไปจากตัวเองมันไม่มีตัวตนหรอกจริงๆอ่ะ มันเป็นแค่ความคิดความรู้สึกแต่ขณะจิตมันเกิดขึ้นแล้วก็เป็นคลื่นพลังงานเป็นเวฟ เกิดขึ้นแล้วก็ดับหายไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับหายไปเกิดขึ้นแล้วดับไปเกิดเองดับเอง เรียกว่ายังกิจิสมุทยะธัมมังสัพพตังนิโรธธัมมันติผู้ใดรู้เห็นอย่างนี้จากใจจริงๆไม่ได้แค่คิดเอาเนี่ย พระเจ้าก็ตรัสกับอัญญาโกณทัญญะพระโกณทัญญะว่า อัญญาโกสีวัตโพกันทัญโยเพราะว่าโกณทัญญะฟังธรรมพระเจ้าจบ ธรรมจักรกัปวัตนสูตรก็ ระหว่างฟังอ่ะก็ มีปัญญารู้แจ้งขึ้นมาจากใจว่าเนี่ยสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดาสิ่งนั้น ย่อมดับไปทั้งหมดเป็นธรรมดา ยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพตังนิโรธธรรมันติแค่มีปัญญาขึ้นมาในใจอย่างนี้นั้นเนี่ยไม่ทันพูดออกมาพระเจ้าก็ตรัสว่าอัญญาโกสิวัตโพโกณทัญโย อัญญาโกสิวัตโพโกณทัญโยโกณทัญญะรู้แจ้งแล้วหนอรู้แจ้งแล้วหนอ หลังจากนั้นโกณทัญญะก็ได้ชื่อว่าอัญญาโกณทัญญะ เดิมชื่อโกณทัญญะ พอรู้แจ้งแล้วก็เปลี่ยนก็เพิ่มชื่อเป็นอัญญาอัญญาแปลว่ารู้แจ้ง อัญญาโกณทัญญะรู้แจ้งแล้วว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มีความเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดา สิ่งทั้งหมดนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดาเห็นแค่นี้ก็บรรลุธรรมขั้นพระโสดาบัน ไปเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติ ก็รู้ปฏิผ่านไป ถ้ามันเป็นธรรมชาติ เป็นแต่ว่าญาณเนี่ย ไปเห็นความจริงอันนี้ปัญญาญาณไปเห็นความจริง ของธรรมชาติ ไม่ใช่เราเป็นคนไปเห็น แต่เห็นว่าความคิดความปรุงแต่งเป็นเรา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 เป็นตัวเราของเราในปัจจุบันขณะ มันเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดาสิ่งทั้งหมดนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา การปฏิบัติธรรมถ้าไม่เห็นตรงนี้ไปไม่รอด คือพระโสดาบันก็ยังไม่ได้ แล้วมันจะไปยังไง พระโสดาบันมันเป็นธรรมเบื้องต้น นี่เราพูดกันจนถึงนิพพาน พระโสดาบันยังไม่ไปไหนไงเลย ยังไม่เห็นเลย มันเอาตัวเราไปดูไปรู้ไปเห็นไปเป็น อันนี้ไม่เป็นอะไรเลยมันเป็นแต่กิเลสตัณหาอย่างเดียว มันต้องเห็นขณะจิตว่า ความคิดความรู้สึกปรุงแต่งเป็นเราเป็นตัวเราของเราในปัจจุบันขณะเป็นเพียงแค่สังขารเกิดดับ หาใช่เป็นตัวตนไม่ถ้าไม่เห็นจริงจากใจเงี้ย มันก็จะบรรลุธรรมขั้นพระโสดาบัน มาสิ้นสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส ไม่เห็นว่าเป็นตัวเป็นตน ไม่เห็นว่าเราเป็นตัวเป็นตนที่แท้จริง เห็นว่ามันเป็นแค่ความหลงปรุงแต่งเป็นขณะจิต ทำเบื้องต้นน่ะนี่มันคือทำเบื้องต้น สักกายทิฏฐิ ยังไม่สิ้นสักกายทิฏฐิเลยข้อแรกสังโยชน์สิบ ยังเห็นเป็นตัวเป็นตนเลยสักกายทิฏฐิไม่เห็นว่าเป็นตัวเป็นตน สักกายทิฏฐิมันเห็นว่าเป็นตัวเป็นตน ถ้าสิ้นความเห็นเป็นตัวเป็นตน ก็จะบรรลุธรรมขั้นโสดาบันขั้นแรก
กับนมัสการหลวงตาค่ะ เห็นว่าที่ผ่านมาก็คือน่าจะจมแช่ค่ะ ก็เลยแบบมันมีอยู่ในความทุกข์ตลอด ก็มานี่ก็ทำให้เห็นว่ามัน ที่ทำมามันมันก็จริงๆมันติดเบอร์เผลอเพลินมาตลอดนะคะ ก็ต้องมีสติมากขึ้นแล้วก็ active มากขึ้นค่ะ
แล้วก็ให้สติตื่นรู้อยู่ในปัจจุบันสติตื่นรู้อยู่ในปัจจุบันนะ
ค่ะ
เหมือนเน่เนี่ยเหมือนเน่ ฝรั่งเยอรมันอะ active innocent active innocent active innocent เป็นยังไง
นมัสการครับหลวงตา คือก่อนหน้านี้มันจะมีตัวไปหาแล้วก็ตัว ไปหาที่หลวง ที่หลวงตาแนะครับว่าให้สังมันสังเกตตัวที่ที่เกิดขึ้นจากความไม่มี แล้วมันก็ดับหายไปนะครับแล้วมันก็จะมีความสงสัยว่าเอ้า มันก็จะคอยหาตัวนี้ใช่ไหมครับมันก็ไม่ปัจจุบัน แล้วพอปัจจุบันมันก็จะเพลินไปอีก เราสับสนอยู่นิดนึงนะครับก็เลยพอเมื่อวานหลวงตาบอกว่าให้ active innocent ก็เลยปล่อย ให้มัน เกิดระดับไปอัตโนมัติไปเองนะครับไม่ไม่ไม่ไปหาว่า อะไรมันเกิดเมื่อกี้นี้เกิดเมื่อไหร่ก็ช่างช่างมันละครับ
แล้วก็ดีแล้วดีแล้วดีแล้วโอเคเนาะ
ครับ
ตื่นตื่นตื่น active innocent active innocent ทุกขณะมันจะต้องไม่ไปหาเหตุผลอะไรเลย active innocent ตื่นรู้อยู่ในปัจจุบันไม่เข้าไปไม่เข้าไปนิ่งในหาไปนิ่งหาเหตุผลอยู่ข้างในอย่างนี้มันมันเข้าไปนิ่งหนึ่งติดนิ่งแล้วก็สองติดเข้าไปในความคิดคิดวนอยู่ในความในนิ่งในนิ่ง ต้องอยู่กับเนี่ยตื่นรู้อยู่ในปัจจุบัน Active Innocent เหมือนเด็กไร้เดียงสา Active Innocent ตื่นรู้ตื่นรู้อยู่ในปัจจุบันไม่หลงไม่หลงไปไม่หลงส่งจิตออกนอกไม่หมกมุ่นข้างในไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไร สังขารไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงแค่นั้นแหละ สังขารไม่เที่ยงหลีกเลี่ยงได้พ้นอนัตตาไม่ใช่ตนอย่ากังวลว่าร่างกายสังขารไม่เที่ยงนี่หลวงปู่ทาจะพูดประจำสังขารไม่เที่ยงหลีกเลี่ยงได้พ้นอนัตตาไม่ใช่ตนอย่ากังวลว่าร่างกาย Active Innocent Active ให้ตื่นรู้อยู่ในปัจจุบันสังขารไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยง แต่เนี้ยมันก็จะไม่ทุกข์ไม่กังวลนะมันก็จะพลังงานก็จะสมบูรณ์พลังงานชี่เนี่ยมันก็จะไหลเวียนสมบูรณ์ เข้าใจไหม ตัวติดตื่นรู้อยู่ในปัจจุบันไม่ไม่จนกระทั่งมันหลุดจากที่เข้าไปหนึ่งเข้าไปนิ่งในเพราะเพราะนิ่งเที่ยวทีนิ่งในมันจะคิดวนเวียนอยู่ในนิ่งใน ไอ้ตัวเนี้ยทำให้หลับแล้วก็ซึมแล้วง่วงแล้วเครียดแล้วทุกข์ แต่ถ้ามันตื่นรู้อยู่เนี่ยหลุดออกจากสภาวะที่นิ่งในเนี่ยไอ้ความจมความคิดมันก็หลุดไปตัวเนี้ยไอ้พวกความทุกข์เรื่องราวในอดีตเรื่องราวในกังวลในอนาคตอะไรมันก็จะหมดไปไม่มีมันจะไม่ติดอยู่ในใจได้ โอเค มันน่าจะเป็นความเข้าใจผิด คือเราไปนิ่งดูอยู่ข้างใน ไปนิ่งดูจิตอยู่ข้างในอันนี้ผิดนะผิดผิด ให้ตื่นรู้ พุทโธพุทธะแปลว่าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้รู้แจ้ง ผู้รู้แจ้งผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้รู้แจ้งผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นพุทโธพุทธะที่เป็นสติสัมปชัญญะสมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่ไม่ไม่ไปนิ่งข้างในแล้วก็ดูจิตนิ่งๆอยู่ข้างในอันนี้มันวนเข้าไปในความคิดเลย ที่บอกเหมือนในฝรั่ง มัน active innocent active innocent ให้ตื่นรู้ในปัจจุบัน เป็นอย่างเงี้ยหลวงตา อธิษฐานจิตว่าบารมีพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ช่วยพวกท่านทั้งหลาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือตัวพวกท่านก็ช่วยตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่พุทธเจ้าช่วยทั้งหมดไม่ได้แล้วเพราะว่าที่เหลือเจ้าตัวต้องช่วยตัวเอง อ้าวมีอะไรไหม
หลวงตามีอะไรชี้แนะไหมครับ
เอาอนิจจังทุกขังตามกรรมฐานเห็นสังขารร่างกายสังขาร
ครับ
นามอะรูปนามรูปนามเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นสิ่งเกิดดับเป็นสิ่งไม่เที่ยงเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา
ครับ ครับ ให้ พิจารณาหรือให้เราดูจากสิ่งรอบตัวครับหลวงตา
แต่ร่างกายร่างกายมันเสื่อมโทรมไปทุกวัน
อ๋อครับ
แก่เจ็บตายต้องพิจารณา ร่างกายนี้ใช่สัญญานำร่อง
ครับ
ว่า แบบเราคนที่ เราพบคนที่เรา รักมันก็จะต้องค่อยๆทยอยพัดพรากจากไปไม่ช้าเราก็ต้องพัดพรากจากทุกคนไปถ้าร่างกายใช้สัญญานำ แต่ถ้าถ้าจิตอะนามนามขันธ์น่ะ จิตเจตสิกเวทนาสัญญาสังขารทำงานร่วมกับวิญญาณขันธ์เนี่ยเรียกว่าจิตเจตสิก ทุกปัจจุบันอันนี้ใช้สัญญาไม่ได้ต้องเห็นความจริงจากใจ
ครับ
ว่าเป็นสิ่งเกิดดับ
ก็คือเห็นในทุกปัจจุบันขณะ
เห็นในปัจจุบันขณะว่ามันมันขอให้มันเริ่มมาจากความไม่มีแล้วก็มีขึ้นมาแล้วก็ดับไป
ครับ
ไอ้สังขารน่ะทุกปัจจุบันขณะจิตสังขารทุกปัจจุบันขณะเนี่ย มันเอกจากไม่มีความคิดไม่มีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ก็มีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์จากไม่มีผู้รู้ก็มีผู้รู้ขึ้นมา แล้วก็ดับไปสู่ความไม่มีจากไม่มีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ที่ถูกรู้แล้วไม่มีผู้รู้แล้วก็ มีขึ้นมาแล้วก็ดับไปสู่ความไม่มีเห็นอย่างเงี้ยเห็นต้องเห็นด้วยใจอันเนี้ยถ้าเป็นนามขันธ์เนี่ยมันจะใช้สัญญาไม่ได้
ครับ ครับ
ต้องเห็นด้วยใจรู้ด้วยใจที่เป็นปัจจุบันขณะ
ครับ
แต่ถ้าร่างกายเนี่ยต้องใช้สัญญานำร่อง
แต่ก็ไม่ได้ไปจ้องหรือไปพยายามที่จะ
ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไอ้ผู้จ้องผู้จ้องก็เป็นสังขารเกิดดับ
ครับ ก็คือจ้องได้แต่ว่าก็ให้รู้ว่าตัวผู้จ้องนี้ก็เป็นสังขารเกิดดับ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ไม่มีไม่มีตัวเรา ไม่มีจิตหรือวิญญาณของเราที่เที่ยง ไม่มีแค่นั้นแหละให้มันหมายไว้
ครับ
หมายว่าร่างกายขันธ์ห้า เป็นตัวเราที่เที่ยงไม่มีและในขันธ์ห้ามีจิตหรือวิญญาณที่เที่ยง ที่เป็นอมตะไม่มี
ครับ ทุกวันนี้ก็ก็จะเห็นอยู่ประมาณนี้อยู่นะครับหลวงตาก็คือสิ่งพวกความนึกคิดปรุงแต่งอะไรต่างๆเนี่ยมันก็คือเกิดดับแล้วมันก็หายไป
นั่นแหละให้ต่อเนื่อง
ใช่ไหมฮะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตลอดเวลา
ใช่ให้ต่อเนื่อง
ครับครับ
ต่อเนื่องทุกเสี้ยววินาทีที่ผ่านไป ทั้งวันเลย
ครับ
ต้องเห็นแบบนี้
ครับ
ว่ามันมีธรรมเกิดตายกับธรรมไม่เกิดไม่ตาย
ครับ
ในธรรมเกิดตายก็ไม่มีตัวเราไม่มีตัวเราไม่มีของเราอยู่ในนั้นที่เป็นถาวร
ครับ
ในธรรมไม่เกิดไม่ตายไม่มีอะไรปรากฏก็ยิ่งไม่มีตัวเราไม่มีอะไรเป็นของเราอยู่
ครับ
สรุปแล้วถ้าธรรมเกิดตายแล้วธรรมไม่เกิดไม่ตายไม่มีอะไรเป็นตัวเราเป็นของเรา
ครับ
ให้น้อมใจลงอย่างนี้
ครับ
ให้เห็นจริงตามนี้แล้วก็น้อมใจตามนี้แล้วก็เห็นจริงตามนี้
ครับ
ตามที่น้อมใจ
ครับ ก็คือสามารถใช้พิจารณาไปได้ตลอดในชีวิตประจำวันตลอดทุกปัจจุบันขณะ
ใช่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 
ครับ สาธุครับ
ครับขออนุญาตค่ะหลวงตาก็คือเห็นทั้งกายทั้งจิตที่ความถึงความไม่เที่ยงความเป็นไตรลักษณ์ไปพร้อมๆกันสลับสลับกันไปได้ถูกต้องไหมเจ้าค่ะ แล้วก็เห็นผู้ที่เห็นผู้ที่รู้ที่เข้าใจก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงไปพร้อมๆกันคือทั้งหมดไม่มีเราค่ะเจ้าค่ะหลวงตา
ใช่ใช่ใช่ ไม่จนกระทั่งไม่มีไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่นอะไรไม่มีตัวตนผู้ยึดมั่นถือมั่น
ก็ ค่ะ เพิ่งเพิ่งกลับมาเข้าร่องเข้ารอยอะค่ะหลวงตาเหมือนพอกลับมาแล้วเพิ่งรู้สึกว่าเออสติมันไม่ได้ตั้งอย่างแท้จริงเหมือนที่ตอนที่หลวงตาไม่อยู่มันอาจจะแบบไหลๆซึมๆไปเหมือนไม่เหมือน พร่ามัวไม่ชัดเจนเหมือนตอนที่ ตอน ที่กลับมาเจอหน้าหลวงตาหรือว่าตอนที่รู้ว่าหลวงตากลับมาแล้วอะค่ะเหมือนมันตื่นกว่าเจ้าค่ะเห็นถึงความ
ตอนนั้นแสดงว่าตอนนั้นตัวเราไปไปตั้งรู้
ค่ะ
มันไม่ได้ปล่อยวาง
เห็น ค่ะเห็นถึงความแตกต่างเจ้าค่ะกราบขอบคุณเจ้าค่ะ
กราบนมัสการครับหลวงตาครับ คือเมื่อวานนี้หลวงตาให้ เห็นความเกิด ความมีเป็นความเกิดดับจากความไม่มี คือ ในนาทีที่หลวงตาชี้อ่ะ มันเห็นความมีจริงครับหลวงตาแต่มันไม่ได้เห็นว่ามันเกิดดับ มันจึงเป็นความสงสัยว่าเอ๊ะทำไม เห็นความมีทั้งที่ไม่มีคนเห็น แต่หลวงตาบอกว่าให้เห็นมันเกิดดับ มันเป็นความสงสัยในตอนนั้นเลยครับหลวงตาครับ จากนั้นก็มันมันเก็บความสงสัยนี้ติด คาไว้ แล้วก็ตอนเย็นก็ไปเดินจงกรม ตอนตอนคืนก็เดินจงกรม เดินพิจารณากายประมาณสองชั่วโมงครับหลวงตาครับ ก็มันมันก็มีความแตกต่างจากสมัยก่อนที่เดินสมัยก่อนที่เดิมเนี่ย มันจะเดินแล้วมันมีความสงบ มันเหมือนมันยึดมั่นความสงบอันนั้นเอาไว้ แต่เดินเดินเมื่อวานนี้มันมันไม่มีความสงบครับแต่มันก็เห็นอย่างที่มันเป็นโดยโดยที่เราไม่ไม่พยายามไปแก้ไขมัน ก็เดินเดินสองชั่วโมงแล้วก็ ไปนอน ที่นอนนี่มันมันแปลกมากครับหลวงตาครับ มันฝัน มันครึ่งหลับครึ่งตื่น มันฝันว่าตัวเองหายสงสัย มันเป็นอะไรที่แปลกมากซึ่ง ทำไมมันฝันอย่างนั้น ตื่นมามันก็มีความเอ้ยเราหายสงสัย อาบน้ำห้องน้ำ มันก็ ไปสงสัยว่าเอ้ยหายสงสัยอะไร มันมันวน บิณฑบาตตามหลวงตาบิณฑบาตไปมันก็พิจารณาเฮ้ยเราสงสัยอะไรแล้วเราหายสงสัยอะไร ไอ้ที่สงสัยมันสงสัย ที่ที่กล่าวมาตอนแรกเมื่อกี้ครับหลวงตาครับว่า ทำไมเราเราเห็นแต่ความไม่มีแต่ ทำไมเราไม่เห็น ความเกิดดับ แต่ลืมลืมเล่าหลวงตาเมื่อคืนนี้ไปว่าตอนที่หลวงตาพาให้ดูความเงียบครับหลวงตาครับ แทนที่ เราจะเห็น คนที่มันพยายามไปดูความเงียบ แต่มันกลับไปหาความเงียบ มันกลับเห็นไอ้คนที่พยายามไปมองหาความเงียบครับหลวงตาในในในตอนกลางคืนเราจะเห็นตอนนั้นแล้ว ครับ แล้วบิณฑบาตตามหลวงตาบิณฑบาตนี่ มันก็ มันเหมือนเห็นธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติครับหลวงตาครับ มันเหมือนว่า มุมมองนี่มัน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 เป็นธรรมชาติมากขึ้นครับหลวงตาครับ แล้วก็ มาเมื่อกี้ครับหลวงตาครับไอ้เรื่องความสงสัยเนี่ย อยู่ๆมันมันก็โผล่ขึ้นมาให้เห็นเห็นถึงความสงสัย แล้วมันก็ดับไป ก็เลยเข้าใจว่าแท้จริงเนี่ย การเห็นความสงสัยเป็นสังขารเนี่ยมันคือการเห็นความเกิดดับ เข้าใจยังไงครับหลวงตาครับ
ใช่ใช่
ครับครับ ครับขอบพระคุณครับหลวงตาครับ
ธรรมชาติก็เงียบสงบสงัด เหมือนใจคนที่เงียบสงบสงัดจากความปรุงแต่ง มันก็เลยธรรมชาติมันเลยปล่อยวางความปรุงแต่งได้ง่าย เพราะเมื่อใจมีความเงียบสงบสงัดเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งแล้ว ธรรมชาติที่ปรุงแต่งมันก็ถูกปล่อยวางไปเอง มันอยู่ที่พวกท่านมีความเป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาท สอนแล้วก็นำไปพึ่ปฏิบัติ ไม่มีใครถามเลยเนาะเอวังก็มีด้วยประการราชนีขอให้ทุกท่าน จงพ้นจากทุกข์พ้นจากทุกข์ ให้รู้แจ้งในธรรมด้วยกันทั้งหมดทุกคนทุกท่านด้วยเถิด